สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการ New Direction ครับ มาพบกันอีกครั้งกับผม ดร.ดนุวัฒน์สาคริกครับ ครับรายการ New Direction ก็จะมาเปิดมุมมองสาระความรู้ที่น่าสนใจแปลกใหม่ครับ เป็นทิศทางใหม่ๆสำหรับผู้ประกอบการสำหรับประชาชนทั่วไปที่สนใจ อยากจะปรับตัวในโลกที่มีความเปลี่ยนแปลงเยอะจริงๆเอาละครับวันนี้ สำหรับรายการ New Direction นะครับก็จะมากัน ในตอน Moving to the New Normal จะปรับตัวเข้าสู่ความปกติแบบใหม่กันได้อย่างไร เข้าใจว่าท่านผู้ฟังคงเคยได้ยิน คำว่า New Normal หรือว่า Next Normal กันมาค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมานำเสนออีกมุมมองหนึ่งอีกมิติหนึ่งว่ามันมีประเด็นอะไรที่เราจะต้องไปจับตาดู แล้วก็พร้อมที่จะปรับตัวถือว่าเป็น New Direction จริงๆ จากที่ผมได้ประมวลมาจากการอ่านบทความในต่างประเทศหลายบทความ ก็น่าจะพอสรุปได้สัก 4 ประเด็นหรือว่า 4 มิติหลักๆ ที่น่าจะเกิดขึ้นเป็น next normal เป็น new normal เป็น beyond covid-19 ที่เกิดขึ้นกันอยู่ทุกวันนี้ ไปดูกันครับว่ามันมี issue หลักๆ มีประเด็นหลักๆ อะไรบ้างที่เราควรจะต้องเตรียมพร้อมแล้วก็ต้องปรับตัวให้ได้ ประเด็นที่ 1 หรือว่ามิติที่ 1 นะครับ คือเรื่องของ globalization แล้วก็การค้าระหว่างประเทศ ที่จะต้องเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน จากเหตุการณ์สถานการณ์วิกฤตของ covid-19 นั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามีผลกระทบอย่างมากต่อเศรษฐกิจทั้งฝั่ง demand และก็ฝั่ง supply ที่จะปรับเปลี่ยนที่จะต้องเปลี่ยนแปลงกันแน่นอนก็เรื่องของ global supply chain ที่มองดูแล้วณวันนี้ได้รับผลกระทบอย่างมาก แล้วก็ถือว่าจากนี้ไปในอนาคตคงจะต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลง วันนี้เท่าที่ผมไปดูเทรนด์โลกก็พบว่าหลายธุรกิจหลายบริษัทใหญ่ๆ ระดับโลกนั้นเริ่มที่จะกำหนดกลยุทธ์ใหม่ นั่นก็คือกลยุทธ์ที่จะกระจายเรื่องของฐานการผลิตไป ก็แปลว่าจะไม่ไปพึ่ง single supply หรือการผลิตเพียงที่เดียวเท่านั้น อันนี้ผมคิดว่าเป็น strategy หรือกลยุทธ์ที่ดีนะครับ ที่พวกเราจะสามารถนำมาปรับตัว เราอาจจะไม่ได้มองเรื่องของภาคการผลิต ไปพึ่งพิงพึ่งพาที่ใดที่หนึ่ง แต่ต้องกระจายเรื่องของฐานการผลิตออกไป ตรงนี้ก็จะทำให้เป็นการลดความเสี่ยง เราเห็นเลยนะครับ หลายโรงงานเนี่ยพอเจอวิกฤต covid-19 แล้วไปพึ่งพาชิ้นส่วน ไปพึ่งพาวัตถุดิบ จากโรงงานที่มีอยู่ที่เดียว พอได้รับผลกระทบปิดตัวไป ก็ไม่สามารถเดินสายการผลิตได้ อันนี้ก็คงพอเห็นบ้างในเอเชียของเราก็มีตัวอย่างให้เห็นไปแล้ว ดังนั้นแน่นอนว่าการกระจายฐานการผลิตคงเป็นสิ่งที่จะต้องปรับตัวกันไป ในเรื่องของ supply chain ซึ่งเป็นมิติแรกที่ผมจะพูดถึง มันก็อิงกับเรื่องของ globalization เพราะอย่างที่บอกว่าทุกวันนี้โลกเรานั้นเชื่อมต่อกันอย่างเรียกว่าไร้พรมแดน การกระจายฐานการผลิตอาจจะมองในมิติประเทศต่างๆนะครับ ไม่ใช่พึ่งพาหรือพึ่งพิงประเทศเดียวมากจนเกินไป ในระยะกลางหรือถ้าจะมองออกไปเป็น medium term นั้น ก็ต้องยอมรับว่าภาคการผลิตเองเนี่ยอาจจะต้องหันมาให้ความสนใจกับเรื่องของไม่ใช่แค่สถานที่หรือ location ในการผลิตเท่านั้น แต่ว่าเรื่องของบุคลากรเรื่องทรัพยากร เทรนด์หนึ่งที่น่าจะมาแรงก็คือเรื่องของการดูแลสุขภาพของพนักงาน หรือคนที่ทำงานให้กับเรา ระบบการ track นะครับที่เรียกว่า health track หรือว่าไป track สุขภาพของลูกจ้างพนักงานนั้นน่าจะเกิดขึ้น และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของการลดการติดต่อนะครับที่เป็น face to face หรือว่า human to human interactions อันเนี้ยผมคิดว่าเป็นเทรนด์ที่น่าจะเกิดขึ้นในอนาคต แล้วมันจะกลายเป็น new normal เป็นความปกติแบบใหม่ การทำงานกันไม่จำเป็นต้องมาสัมผัสกันใกล้ชิดอีกต่อไป ดังนั้นเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าก็น่าจะนำไปปรับใช้ได้กับองค์กรธุรกิจไม่ว่าจะเป็นระดับโลกหรือว่าเป็นในสเกลที่เล็กลงมา นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ย ระยะยาวผมคิดว่า เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยน่าจะมีส่วนเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในการปรับตัวขององค์กรธุรกิจ แล้วก็องค์กรที่จะต้องพึ่งพิงพึ่งพาการผลิต มันจึงนำไปสู่มิติที่ 2 ที่จะมาพูดกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ซึ่งก็คือมิติเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรม จะเรียกว่าเป็น Technology and Innovation ก็ว่าได้ หลังจากที่บอกไปแล้วว่าในมิติแรกนั้น เรื่องของ global supply chain ต้องเปลี่ยน เรื่องของการผลิตนั้นต้องปรับ พอปรับแล้วแน่นอนว่าสิ่งที่เข้ามาเสริมเรื่องของการทำงานเรื่องของการผลิตก็คือเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรม หลายเทคโนโลยีหลายนวัตกรรมจะต้องถูกนำมาใช้มากขึ้น แล้วก็แพร่หลายมากขึ้นในอนาคตในทุกๆวงการหรือในทุก industry ทุกวันนี้เราเริ่มเห็นเรื่องของ remote working remote learning ก็คือทำงานอยู่ที่บ้าน เรียนหนังสือก็เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน แต่เทคโนโลยีที่จะนำมาใช้ในอนาคตอาจจะมากไปกว่าเรื่องของ remote working มาตรการ social distancing ในปัจจุบันหรือ physical distancing ในปัจจุบันทำให้คนเราเริ่มคุ้นชินกับการที่จะติดต่อการที่จะทำงานโดยไม่ต้องไปพบปะ การที่จะเรียนโดยไม่ต้องไปโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัย ดังนั้นแน่นอนว่าอันนี้คือความปกติแบบใหม่ เทคโนโลยีอื่นๆ น่าจะมีบทบาทมากขึ้นในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ AI ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ 3D printing หรือการพิมพ์ภาพ3มิติ ซึ่งตอนนี้เนี่ยในต่างประเทศก็ค่อนข้างที่จะตื่นตัวกันมากทีเดียว อาจจะมีหลายเทคโนโลยีที่เรานำมาใช้ในช่วงที่เรากำลังต่อสู้กับการแพร่ระบาดของเจ้า Covid-19 แล้วก็เกิดความคุ้นชิน เกิดความเคยชิน หลังการแพร่ระบาดก็อาจจะยังติดใจกับการใช้เทคโนโลยีเหล่านั้นอยู่โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการสื่อสาร ตัวผมเองได้มีโอกาสสอนนักศึกษาที่ NIDA ช่วงนี้ผ่านระบบออนไลน์ ในหลายวิชาในหลายกลุ่ม ก็พบว่านักศึกษาหลายคนค่อนข้างมีความพึงพอใจที่สูงมาก แล้วก็มีคำถามเข้ามาว่าหลังจากหมดสถานการณ์ Covid-19 เนี่ยก็ยังอยากเรียนแบบออนไลน์ต่อ เพราะว่ามีความสะดวกสบาย แล้วก็ความรู้ที่ได้ก็ไม่ได้น้อยไปกว่าการเข้าเรียนในห้อง อันนี้ก็จะกลายเป็น new normal เป็น next normal แบบนี้จะเกิดขึ้นในหลาย ๆ วงการในหลาย ๆ อุตสาหกรรมนะครับ อุตสาหกรรมไหนหรือธุรกิจไหนที่ยังไม่สามารถคิดนวัตกรรมที่จะมารองรับกับพฤติกรรมหรือความคุ้นเคยความเคยชินที่เปลี่ยนแปลงไปกับของผู้บริโภคได้เนี่ยคิดว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องเร่งคิดค้นนวัตกรรม คิดค้นกลไกหรือว่าวิธีการในการดำเนินธุรกิจเพื่อให้ตอบสนองพฤติกรรมแบบ New Normal อีกประเด็นหนึ่งครับอีกมิติหนึ่งที่วันนี้ก็อยากจะหยิบยกขึ้นมาพูดด้วย นอกเหนือไปจากเรื่องของ supply chain ที่คงต้องปรับเป็น New Normal เรื่องของในส่วนเทคโนโลยีที่จะนำมาใช้นะครับแล้วก็เป็น New Normal ที่ผ่านมาอาจจะมีพูดถึงบ้าง แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้กันเป็นปกติ วันนี้ก็ใช้เทคโนโลยีกันเป็นปกติแล้ว อีกประเด็นหนึ่งผมคิดว่าสำคัญไม่แพ้กัน ก็คือมิติทางด้านสังคม เราจะเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านๆมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยหลายธุรกิจเอกชน หลายองค์กรเอกชนได้ออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมกันมากขึ้น มีการสร้าง Social Safety Net จากภาคเอกชนกันมากขึ้น ไม่ได้พึ่งพิงพึ่งพา หรือว่ารอให้ฝั่งของภาครัฐบาลเข้ามาจัดการดูแลประชาชนในมิติทางสังคมอย่างเดียว อันนี้ก็น่าจะเป็นอีก New Normal หนึ่งที่เกิดขึ้นหลังวิกฤต บทบาทของภาคเอกชนของภาคธุรกิจที่จะเข้าไปดูแลไม่ว่าจะเป็นพนักงานของตัวเอง ในเชิง ผลกระทบหากเกิดวิกฤต เข้าไปดูแลเรื่องของสุขภาพ เข้าไปดูแลเรื่องของความสะอาดสุขลักษณะในสถานที่ทำงาน ผมคิดว่าอันนี้คือ New Normal ใหม่ที่น่าจะเกิดขึ้นแล้วหลายธุรกิจก็น่าจะปรับตัว บทบาทของภาคเอกชนที่มีต่อสังคมจะเด่นชัดมากขึ้น แล้วองค์กรไหนที่ทำได้ก็จะมีความโดดเด่นขึ้นมา องค์กรไหนที่ปรับตัวไม่ทัน อันนี้ก็อาจจะตกขบวนไปและทำให้ไม่สามารถสร้างความโดดเด่นในโลกที่เป็นโลก New Normal ได้ นอกเหนือจากในเรื่องของความรับผิดชอบของภาคเอกชนที่มีต่อสังคมแล้ว ต้องยอมรับว่า ประชาชนเอง ผู้คนในสังคมเอง ก็เริ่มมีความคุ้นชินกับการวิใช้ชีวิตหรือการดำรงชีวิตด้วยวิถีชีวิตแบบใหม่ๆ มีการพึ่งพิงพึ่งพาเทคโนโลยีกันมากขึ้น อีกมิติหนึ่งที่ผมต้องพูดในวันนี้ แล้วก็น่าจะเป็น New Normal ที่สำคัญที่ทุกคนอาจจะต้องเตรียมการปรับตัว นั่นก็คือพฤติกรรมของคนที่มันเปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจาก Covid-19 สิ้นสุดลง เราจะเห็นได้ว่า กลุ่มที่จะมีบทบาทมากขึ้นในสังคมน่าจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่า Generation Z กลุ่มที่เป็น Generation Z นั้นเกิดมาพร้อมกับโลกที่เป็นโลกเทคโนโลยีอยู่แล้ว กลุ่ม Generation Z ไม่รู้จักโลกที่ไม่มีเทคโนโลยี ไม่รู้จักโลกที่ไร้อินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะเติบโตขึ้นขยายตัวขึ้น แล้วพฤติกรรมของเขาแน่นอนว่าเขาก็จะคุ้นชินกับการใช้เทคโนโลยี เขาจะเป็นกลุ่มลูกค้าสำคัญ ดังนั้นองค์กรทั้งภาคเอกชนก็ดีภาครัฐเองก็ดี ก็ต้องปรับตัวเข้าหากับพฤติกรรมของคนกลุ่ม Generation ใหม่ และต่อเนื่องไปในระยะยาว เราจะเจอคนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่เกิดหลังช่วง Covid-19 หรือคนที่เกิดมาช่วงก่อน Covid-19 เพียงไม่นาน คนเหล่านี้ก็จะไม่รู้จักโลกก่อนที่จะมี Covid-19 ว่าเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นเขาจะเติบโตขึ้นมากับความคุ้นเคยเรื่องของ Social Distancing เป็นปกติ เขาจะคุ้นเคยกับเรื่องของการดูแลสุขลักษณะสุขอนามัยอย่างเป็นปกติ เขาจะคุ้นเคยกับการใช้เทคโนโลยีที่เป็นปกติมากขึ้นยิ่งกว่าคนใน Generation Z ด้วยซ้ำไป นี่คือ 4 ประเด็นครับที่วันนี้ผมหยิบยกมาพูดคุยกันเป็น 4 ประเด็น 4 มิติ ที่สะท้อน New Direction ขององค์กร ภาคธุรกิจเอกชนตั้งแต่ระดับโลกมาถึงระดับประเทศ และยังส่งผลต่อสะท้อนไปยังองค์กรที่เป็นภาครัฐว่าก็ต้องปรับตัว ประชาชนเองอย่างพวกเราทุกคน ท่านผู้ฟังที่กำลังฟังผมอยู่ทุกท่าน ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไร เป็นผู้ประกอบการ เป็นพนักงานบริษัท หรือทำงานอยู่ภาครัฐ ท่านเองก็ต้องปรับตัว ทั้งนี้เพื่อความสำเร็จขององค์กร และความก้าวหน้าเติบโตต่อไปขององค์กรเรา จนสุดท้ายทำให้ประเทศเรานั้นสามารถพัฒนาไปได้ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงที่จะกลายเป็นความปกติ หรือที่เรียกกันว่า New Normal หรือ Next Normal ครับ วันนี้เรามองข้ามช็อต Beyond COVID-19 ไปแล้ว จากนี้จะเดินหน้ากันอย่างไร คงต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของพวกเราทุกคนครับ วันนี้เวลาของรายการ New Direction รายการที่จะมาเปิดมุมมองใหม่ๆ ทิศทางใหม่ๆ ในการปรับตัวเข้าสู่โลกยุคใหม่ก็หมดลงแล้วนะครับ ผมดนุวัฒน์สาคริกต้องลาท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ